การสร้าง QR Code นะครับแบบไม่มีหมดอายุนะครับ เราก็เข้ามายังคำว่า มี คิว อาร์ ดอท คอม กด Enter เข้าไปจะไปเจอหน้าตาของรูปแบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราต้องการที่จะสร้าง QR Code ของ Link ยู อาร์ แอล ของเรา ไฟล์ พี ดี เอฟ Wi-Fi รูปภาพ ข้อความ WhatsApp ตัวนี้ครับ เครื่องเสียง vCard อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้ครับ ตัวนี้ผมขอสร้างเป็น Link ยู อาร์ แอล นะครับ ก็ไปคัดลอกลิงก์แล้วก็มาวางตรงนี้ได้เลยครับ วางตั้งชื่อ คิว อาร์ เขาบอกว่าวงเล็บไม่จำเป็นนะครับ หมวดหมู่ไม่จำเป็น เพราะนั้นเราไม่ต้องไปใส่กดปรับแต่งได้เลย ก็จะมีรูปแบบเฟรมนะครับ ให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ รูปแบบของ คิว อาร์ รูปร่าง ก็จะมีรูปร่างโลโก้ ถ้าเราต้องการที่จะสร้าง QR Code ของ YouTube ก็สามารถเลือกโลโก้ YouTube ตรงนี้ได้เลยครับ Facebook WhatsApp ตรงนี้ครับ Instagram แม่แบบของเราเอง ตรงนี้ครับแม่แบบของฉันก็กดอัปโหลดรูปภาพขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นแม่แบบ ตัวนี้ผมขอใช้เป็นรูปแบบมาตรฐานแล้วกันนะครับ เป็นตัวนี้ครับ เป็นเฟรมตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป เราคลิกเสร็จก็จะไปปรากฏตัวเฟรมตรงนี้นะครับ ใช้เป็นมาตรฐานแล้วกันนะครับ สีก็เป็นสีดำแล้วกัน ถ้าต้องการสีอื่นก็สามารถคลิกได้นี่ครับ ขอบเฟรมสีนี่ขอเป็นสีดำแล้วกันนะครับ ฟอนต์ตรงนี้ก็เลือกได้ครับ ฟอนต์ ฟอนต์ของข้อความที่จะปรากฏนะครับ นี้ขอเป็น รูปแบบ มาตรฐานครับ ตรงนี้ก็รูปแบบรูปร่าง รูปแบบไฟล์เป็น พี เอ็น จี แล้วกันนะครับ ตรงนี้ครับ ตัวนี้รูปแบบตาก็คือตัวมุมตำแหน่งนี้ครับ กดคลิกดูก็จะปรากฏตรงนี้ครับ อันนี้เป็นวงกลม นี่เป็น สี่เหลี่ยมมนครับ ขอเป็นสี่เหลี่ยมที่มีเหลี่ยมแล้วกันนะครับ ภายในขนาดแบบนี้นะครับ ขอเป็นแบบนี้ครับ มาตรฐานแล้วกัน โลโก้ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ คลิก ดาวน์โหลดหรือว่าสร้างได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ กดคลิกดาวน์โหลด เพื่อสร้างตัว QR Code ของเว็บไซต์ของเราที่เราจะสร้างเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ กดโหลดขึ้นมาแล้วครับ เราสามารถที่กดดูได้เลยนะครับต่อครับ นี่คือ QR Code ที่เราได้สร้างเมื่อสักครู่นะครับ จากเว็บไซต์ มี คิว อาร์ ดอท คอม นะครับ ตัวนี้เราต้องการที่จะหารับ รูปแบบของลิงก์นะครับ ก็สามารถที่จะ รับ กดแล้วก็ไปเจอได้เลยครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ลิงก์คือลิงก์ที่เราจะ เอาไปส่งต่อให้ผู้ใช้งานกับเราหรือว่าเพื่อนร่วมงานของเราได้คลิก มายังลิงก์ ของเรานะครับ โดยผ่านลิงก์หรือ QR Code ตรงนี้นะครับ นี่คือตัว เว็บไซต์ มี คิว อาร์ ดอท คอม นะครับ